ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาสอนการส่งต่อทั่วไปในโปรแกรม ThaiRefer กันนะครับวันนี้ หลังจากที่เราล็อกล็อกอินโปรแกรมเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าต่างแรกนะครับ ให้เราไปคลิกที่ส่งต่อทั่วไปนะครับ รอสักครู่นะครับ คลิกเบาๆครั้งเดียวพอนะครับ แล้วรอสักครู่นะฮะก็จะมีหน้าต่างนะครับขึ้นมานะครับ ส่วนข้อมูลผู้ป่วยด้านบนสุดจะถูกดึงมาโดยอัตโนมัติเมื่อเรากรอก เอช เอ็น ผู้ป่วยเข้าไปนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนรายละเอียดที่จะส่งต่อนะครับ ก็จะมีเรื่องของสัญญาณชีพ เรื่องของประวัติการเจ็บป่วยนะครับ เดี๋ยวเราลองทำกันเลยนะครับ ผมจะลองเอาหาผู้ป่วยมาหนึ่งรายนะครับ เอาเป็นชายไม่ทราบชื่อนะครับ เลือกมาสักหนึ่งคนนะครับ โอเค เมื่อเลือกขึ้นมาก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาให้เราเลือก visit ของผู้ป่วยนะครับ ว่ามาครั้งล่าสุด อันนี้ก็ ยี่สิบหก กันยา ปี สี่เก้า นะครับ เดี๋ยวเราเลือกมาเลยนะครับ ครับ ก็จะมีข้อมูลมานี้ครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลการรักษาพยาบาลจากทาง HotXP นะครับ ก็จะถูกดึงมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้เราเอามาทดลองกันนะครับ ข้อมูลที่จะต้องใส่นะครับ โรงพยาบาลปลายทางนะครับ เราสามารถคีย์ข้อมูลได้ถ้าเรารู้รหัสโรงพยาบาลนะครับ หรือถ้าไม่รู้เราก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่ต้องการจะส่งต่อนะครับ เช่น ปากช่องนานา กดค้นหาครับ ก็จะขึ้นมาให้ครับ เราก็กดเลือกนะครับ ก็จะได้ข้อมูลเข้ามานะครับ สถานพยาบาลแล้วส่งไปที่ไหนครับ ส่งไปห้องฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลผู้ป่วยกันนะครับ ครับ ผู้ป่วยรายนี้นะครับ พอดีผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็ผมขออนุญาตมาวางเลยนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยคนไข้ไม่รู้สึกตัวมาโรงพยาบาล สามสิบ นาทีครับ ผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถยนต์ตกถนน หมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับ มีบาดแผล ที่ศีรษะลึกถึงสกาวนะครับ ข้อมูลต่อมานะครับ ก็ในส่วนการ management นะครับ ก็มีให้ ไอ วี นะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่ทิวนะครับ ก็เราก็ติ๊ก ตรงนี้นะครับ ใส่ทิว เจ็ดจุดห้า มาร์ค ยี่สิบสอง ครับ ข้อมูลก็จะถูกดึงมาให้ตรงนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลือกนะครับ สมมติคอมมานะครับ อี หนึ่ง หนึ่ง สอง พิว สี่ ซิก สี่ ออกสัตเก้าสิบห้า save draft ไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากไม่เป็นชายไม่ทราบชื่อไม่ทราบที่อยู่ครับ ก็ ผมขีดแดชไปแล้วกัน บันทึกข้อมูลอีกครั้ง โอเค บันทึกร่างเรียบร้อยนะครับ save draft ไว้ก่อนนะครับ กันข้อมูลหายนะครับ ไดแอก เบื้องต้นนะครับ เอาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ ไอ ซี ดี สิบ นะครับ นี้ก็มาดูข้อมูล ตรงนี้กันนะครับ ก็ส่งไปที่ แผนก ศัลยกรรม เป็นทอมา เหตุผลที่นำส่งเกินศักยภาพ ส่งสาขา service plan ตามสาขาอุบัติเหตุ ผู้ป่วยนะครับ ศัลยกรรมประสาท ไปพร้อม รถพยาบาล ครับเมื่อเราเลือกพร้อมรถพยาบาลก็จะต้อง กำหนดเวลานะครับ ซึ่งเวลาก็เป็นเวลาประมาณการตอนนี้ ห้าทุ่มสามสิบเอ็ดนาที อีกประมาณ สามสิบ นาทีออก เราบอกว่าเอาอีกสัก ยี่สิบสามสี่ศูนย์ แล้วกันครับ สี่ศูนย์ ออกเดินทาง แพทย์ผู้สั่ง อ่าผมเลือกคนนี้แล้วกัน ประสานงานโดยแพทย์ ครับเซฟไว้อีกสักทีหนึ่งครับ กันพลาด บันทึกเรียบร้อย ข้อมูลยา ถ้ามีการใช้ยาข้อมูลยาจะดึงมาให้อัตโนมัตินะครับ แลบก็เช่นกันครับ ก็จะถูกดึงมาอัตโนมัติ ฟิล์มนะครับ กรณีฟิล์มระบบ PACS นะครับ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ กรณีที่ ที่โรงพยาบาลใช้ PACS ที่ support กับ ThaiRefer นะครับ ก็สามารถ sync PACS ได้เลยนะครับ การแนบรูปภาพนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ สามารถกดแนบได้เลยนะครับ ภาพจากเว็บแคมกดชัตเตอร์ได้ หรือเราจะ browse ไปเอาภาพ สมมุติว่าผมเอาภาพเอ็กซเรย์มาหนึ่งภาพนะครับ เอาภาพ อี เค จี ดีกว่าครับ ภาพ อี เค จี หนึ่งภาพ สำหรับภาพเอ็กซเรย์นะครับ ผมไปเอาจาก เว็บมาเลยครับ แล้วก็กด Print Screen นะครับ ก็จะได้ภาพเช่นกันครับ ครับ เราก็จะได้ภาพมาด้วยนะครับตรงนี้ ข้อมูลการปฏิเสธไม่มีการประเมินคุณภาพโดย โรงพยาบาลปลายทางนะครับ ก็ เสร็จ เบื้องต้นตรวจสอบข้อมูลอีกทีครับ เรียบร้อยไหมครับ โอเค ผม เซฟอีกครั้งครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ส่งผู้ป่วยนะครับ การส่งผู้ป่วยมีสองแบบนะครับ กรณีถ้ามีผู้ป่วยที่จะต้องส่ง หลายรายต่อเนื่องนะครับ มีมากกว่าหนึ่งรายนะครับ ก็ใช้ Send Off-line ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถปริ้นใบนำส่ง แล้วก็ จะได้ไปทำเคส อื่นต่อได้นะครับ ผมทดลองตัวนี้ก่อนนะครับ Send Offline นะครับ กด ที่ Send Offline นะครับ บันทึกข้อมูล ออฟไลน์เรียบร้อยนะครับ กดโอเค สังเกตด้านล่างก็จะมี dialog ขึ้นมาแจ้งนะครับ ก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถพิมพ์ใบนำส่งได้ตัวอย่างนะครับ ครับ ก็จะได้ใบนำส่งขึ้นมานะครับ เป็นชายไทยไม่ทราบชื่อนะครับ ตามนี้นะครับข้อมูล แล้วก็แพทย์ผู้ รักษานะครับ เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นออกไปได้เลยนะครับ หรือจะสามารถที่จะเซฟออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ไปนะครับ ไปดูตรงหน้าตา การส่งต่อนะครับ มาดูรายชื่อผู้ป่วยส่งต่อนะครับ กรณี Send Offline นะครับ จะเห็นว่าข้อมูล จะเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ ถ้ามีการส่งข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายถูก ดังนั้นหลังจากที่ Send Offline แล้วเราก็ไป ดู Send เข้า Data Center ได้เลยนะครับ เปิดเข้ามานะครับ กดที่ Send to Data Center นะครับ ก็ส่งข้อมูลเรียบร้อยเสร็จครับ อันนี้ช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ก็ปิดหน้าจอถือว่าเสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เครื่องหมายจะเป็นติ๊กถูกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในการ ส่งผู้ป่วยทั่วไป โดยใช้โปรแกรม ThaiRefer นะครับ ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็ทดลอง อ ทำกันดูนะครับ